หักล้างกันจังไหน เออ แล้วเหลืออะไร เอาสองคนนั่นซอยกันคิดเบิ่ง
คิดบ่ออกครูครับ สมองตื้อตัน ข้อใดเลยครูครับ อ๋อ ข้อ 2 บ่
แปลงทางข้อไหน
เอาออกแค่หนึ่งบ่ครูครับ
เอาออกให้มันเท่ากันไง หนึ่ง ถ้าเอาออก ฝาออก สีขาวออกหนึ่ง น้ำเงินก็เอาออกหนึ่ง
เฮ็ดให้มันส่ำ
เหลืออะไร เอาออกอีก เอาออกอีก ให้มันเหลือแค่สีเดียว หรือว่าไม่เหลือเลย เหลือสีอะไร สีน้ำเงิน แสดงว่าตัวนี้ ข้อนี้ได้เท่าไหร่ครับ ตอบเท่าไหร่ -4 เหลือฝาน้ำเงินสี่ฝา ก็แทน -4 เท่านั้นเอง ลองคิดแบบมันนับได้ดู
เฮ็ดเบิ่งแล้วเด้
ตัวไหนยอมได้เปรียบ
น้ำเงินแทนอะไรครับ ไม่ต้องไปตั้งแบบนั้น ใช้ตัวนี้แทน มันจะได้
ถ้าเราปิ้นผิดใจบ่ครับ
หืม
ถ้าเราปิ้นผิดใจ
ไม่ เราตอบเลยก็ได้ เราคิดว่า หักออกเท่าไหร่ แล้วก็บอกว่าเอาอะไร
เถียง อย่าเถียง
เราแค่อธิบายมาก็ได้
ถ้ามันบวก มันบวกกันมันก็ได้
ก็ต้องใส่เป็นบวก บวก
เราทิ้งมันไปก่อนก็ได้